ส่งเสียงให้กับเจมีไนน์โฟร์ท อีกสองหนุ่มของเรามาแล้วเรียบร้อยครับ เสียงกรี๊ดดังมากๆเลยทีเดียว โอ้โห ฮอตมากๆนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่แฟนคลับเยอะมากๆนะครับ ทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศ วันนี้เจมีไนน์โอ้มีหมุนนะครับเจมีไนน์มีหมุนโฟร์ทเราอย่ายอมแพ้ฮะเราหมุนสักนิดนึงไหมฮะไม่ทันแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเราให้น้องๆทั้งสองคนนะครับได้ถ่ายภาพกันตรงนั้นสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวมาสัมภาษณ์พูดคุยกันตรงนี้สักเล็กน้อยเอาล่ะนะครับโอ้วันนี้ Pink Carpet ของเรานะครับมีศิลปินหญิงนักแสดงชายนักแสดงหญิงของเรารักใครรักใครเจมีไนน์โฟร์ทพี่เจมีไนน์หล่อมากใช่ไหมมาแล้วเรียบร้อยนะครับส่งเสียงให้กับเจมีไนน์โฟร์ท
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
อ๋อ
ไปเจออีกแล้วนะฮะ
ว้าว
หล่อเท่
ครับ
มากๆเลยทีเดียวนี่
อ๋อครับ
แฟนๆคุณเยอะมากเลยมีอะไรแบบอยากจะทักทายแฟนๆไหมฮะคุณดูกล้องดิ
โอ้โห สวัสดีครับทุกคนครับ
อ่า
เยอะมาก
ใช่
อะไรนะอ้าย
หล่อมากหล่อมากเป็นไงบ้างครับสองหนุ่มครับตอนนี้มีผลงานอะไรให้ติดตามกันอยู่บ้าง
ครับตอนนี้มีเพลงแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่เฉยๆก็น่ารักครับ ชื่อเพลงของผม แล้วก็เพื่อนผมจะชื่อว่าอะไรว่ามาครับ ตอนนี้มีเพลง แต่ว่าปีหน้าเนี่ยจะมีซีรีส์ครับพี่พุทธชื่อว่า My Love Make Up นะครับ
ครับผม
ครับ
ใช่
แนวไหนอะไรยังไงแง้มกันสักนิดนึงได้ไหม
แนวแบบว่า romantic comedy ครับ ใช่ใช่
โอเค เอาล่ะนะครับติดตามผลงานได้แล้ววันนี้ Lazada 12 12 เรามีเซอร์ไพรส์มีอะไรพิเศษพิเศษมาฝากแฟนๆของเราบ้างไหมฮะ
เรามีโค้ดครับ
ใช่
ว่าไปเลยครับ
ครับ ของผม Gemini 12 12 โค้ดครับ
ใช่ของผมคล้ายๆกันครับโฟร์ 12 12โค้ดครับผมลด
ครับ ครับ
ใช่
แยก
60 บาทครับ
ครับ
ใช่
แล้วเราจะมีเรียกว่าอะไร
แยกโค้ดกันเลย
Exclusive Collection ของแบรนด์ของพวกเราเองครับ ของผมเป็น DY ครับ ของโฟร์เป็น
ครับ
New Monet
ใช่ครับ
ใช่
ซึ่งก็อยู่ใน Lazada เหมือนกัน
ถูกต้องครับ
ใช่แล้วครับ
อยู่ใน Lazada สามารถไปจับจองกันได้ครับ
สามารถไปแบบ CF กันได้เลย แล้วมีแบบมีวันนี้
ครับ
12 12 อะไรเงี้ยมีเลือกของใส่ตะกร้าที่ชื่นชอบอะไรเงี้ยกันบ้างหรือยัง มีไหม
ผมมีฝากแม่ไปแล้วครับ สกินแคร์
อ๋อ ใส่ตะกร้าไว้แล้วใช่ไหม
yeah ถูกต้องครับ
ครับผม
แล้วก็เสื้อแบรนด์ผมเองด้วยครับ
<laughs> ซื้อแบรนด์ตัวเองด้วยใช่ไหม
ซื้อแบรนด์ตัวเองด้วย
เอางี้อ้อนแฟนๆหน่อยดีกว่าให้แบบว่ามา
ครับ
CF แบรนด์ของเราทั้งสองคน
โอเค อะไรซื้อดีแล้วซื้อแล้วซื้ออีกได้นะครับเจมีไนน์ครับเป็นแบรนด์ชื่อว่า DY นะครับ ฝากด้วยครับ 12 12 นี่ Exclusive Collection เลยครับ ของโฟร์ทเป็นไงครับ
ครับ <laughs> ของผมครับเป็นแบรนด์ New Monet ครับ จะเป็นเสื้อผ้าแบบว่าน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่เหมาะกับแฟนคลับที่น่ารักน่ารักอ่า
นี่
ใช่
อยู่เฉยๆก็น่ารักเอาล่ะนะฮะใส่โค้ดของเขาสองคนนะครับลดเพิ่มไปอีก
ครับ
60 บาทนะฮะส่งเสียงให้กับเจมีไนน์โฟร์ท
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้โค้ดส่วนลดนะครับของทั้ง 2 บาทนะฮะใช้โค้ดนี้ แล้วก็โฟร์12 12 โค้ดนะครับ ส่วนลด 60 บาทเช่นกัน ไม่ว่าจะเลือกของชิ้นไหนก็แล้วแต่นะฮะ อะไรนะ ขายตรงนี้เลย เอามา 150 บาท เร็วใส่โค้ดส่วนลดเดี๋ยวลดให้ 60 บาท เหลือ 90 บาท <laughs> ความน่ารักมันซื้อกันไม่ได้นะฮะกล้ากันได้เลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้นะครับทีมงานกระซิบมานะครับว่า mission ของเรานะครับ แค่ให้ทุกคนไปกดตะกร้าสีชมพูในไลฟ์ของเรานะครับ ประหลอดของเราขึ้น